สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูทัศนีบรรจงราชเสนา ณ อยุธยา ในหมวดสาระภาษาไทย เรื่อง การเขียนจดหมาย การเขียนจดหมายนะคะ เราก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเราจะเขียนในสถานการณ์ใด มาดูสถานการณ์แรกนะคะ คือนักเรียนป่วยนั่นเองนะคะถ้านักเรียนป่วยหรือไม่สบายนะคะ เราก็ต้องเขียนจดหมายถึงคุณครูนะคะ แจ้งสถานการณ์ว่าเรานั้นไม่สบาย นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ สถานการณ์นี้คือการที่เรานั้นไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อพาไปหาคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะคะ อีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเรานั้นจะต้องทำบัตรประชาชน ตรงนี้เราจึงต้องมีการลาคุณครูไปทำบัตรประชาชนนะคะ สองสถานการณ์นี้เขาจึงเรียกว่าการลากิจนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูความหมายของจดหมายลาครูนะคะ เขาบอกว่าเป็นการเขียนหนังสือเพื่อเป็นการบอกกล่าว หรือว่าชี้แจงความจำเป็นที่เรานั้นหยุดเรียนให้กับครูประจำชั้น อย่างเช่น เมื่อเวลาเราเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าเรามีกิจจำเป็นที่ไม่สามารถไปเรียนได้ นะเราก็สามารถที่จะส่งจดหมายเพื่อที่จะลาคุณครูไปทำกิจธุระนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูสิ่งที่จะต้องเตรียมในเรื่องของการเขียนจดหมายนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อันที่หนึ่งก็คือกระดาษที่เราเอาไว้เขียนจดหมาย กระดาษนั้นจะต้องเป็นกระดาษที่เรียบร้อยนะคะ ไม่ขาดหรือไม่ยับนั่นเองค่ะ ต่อไปปากกาหรือดินสอเป็นอุปกรณ์ในการเขียนนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ ว่า เราเวลาที่จะเขียนนั้นเราจะต้องแบ่งส่วนของกระดาษนะคะ ส่วนที่1นั้นอยู่ด้านหน้าเราจะต้องแบ่งประมาณ1นิ้วหรือ 1.5 นะคะ ก็คือ 1 นิ้วครึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ขอบกระดาษด้านขวามือนะคะ ก็คือขอบสุดของกระดาษนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ กึ่งกลางระหว่างแนวขึ้นต้นกับขอบกระดาษด้านขวา ต่อไปนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของหลักการเขียนจดหมายลาป่วยนะคะ ว่าหลักการเขียนจดหมายลาป่วยนั้นมีอะไรบ้าง รูปแบบในการเขียนจดหมายลาป่วยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าส่วนด้านหน้านะคะก็คือคำขึ้นต้น แล้วก็คำลงท้ายนะคะ อันนี้คือส่วนด้านหน้า เรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลาป่วยกันนะคะ ส่วนที่1คือที่อยู่ ส่วนที่2คือวันที่ ส่วนที่3คือคำขึ้นต้น เรามาดูส่วนที่1กันก่อนนะคะ ส่วนที่1นั้นคือที่อยู่นะคะ หลักการเขียนจดหมายส่วนใหญ่นั้นจะใช้เลขอาราบิกนะคะ ส่วนที่2คือวันที่นะคะ ส่วนที่3คือคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นจะขึ้นต้นว่าเรียนคุณครูประจำชั้นป.3 ที่เคารพ นะคะ ต่อไปตรงนี้คือเนื้อความหรือเนื้อเรื่องนั่นเองที่เราจะเขียนนะคะ อันนี้เป็นจดหมายลาป่วยตัวอย่างนะคะ เนื่องด้วยดิฉันไม่สบาย มีอาการมีไข้ตัวร้อน ไอ จาม ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ จึงขอลาหยุดเป็นเวลา2วัน ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 27 มิถุนายน 2564 เมื่อหายดีแล้วดิฉันจะมาเรียนตามปกติ ต่อไปนะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบ นะคะ ต่อไปด้วยความเคารพอย่างสูง ตรงคำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงนั้น เรียกว่าคำลงท้าย คำลงท้ายนั้นจะต้องอยู่ตรงกับวันที่นะคะ แล้วก็ชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้ายนะคะ ต่อไปนะคะมาดูส่วนข้างล่างอีกนิดนึงนะคะคือขอรับรองว่าเป็นความจริงนะคะสมใจรักจริงตรงนี้เป็นชื่อของผู้ปกครองนะคะส่วนนี้เราเรียกว่าคำรับรองนะคะว่าให้ผู้ปกครองรับรองว่าเรานั้นได้ป่วยจริงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างในเรื่องของการแบ่งช่องนะคะบางคนนั้นนะคะจะใช้ดินสอเนี่ยตีเส้นเบาๆนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นการพับก็ได้นะคะแต่เมื่อเรานั้นได้เขียนเสร็จแล้วจะต้องมีการลบรอยเส้นดินสอที่เราแบ่งช่องเอาไว้นะคะทางฝั่งด้านซ้ายมือนะคะส่วนด้านฝั่งขวามือจะเป็นการที่ลบแล้วสะอาดเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราเรียนในเรื่องของจดหมายลาป่วยไปแล้วนะคะ เราก็มาเรียนในเรื่องของจดหมายลากิจรูปแบบจะไม่ต่างกันนะคะเรามาดูกันเลยค่ะนักเรียนก็รู้จักในเรื่องของการเขียนจดหมายลาป่วยกันแล้วนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเขียนจดหมายลากิจนะคะซึ่งนักเรียนแค่เปลี่ยนเนื้อหา นะคะให้เป็นลากิจนั่นเองค่ะมาดูนะคะส่วนที่1ยังเหมือนเดิมคือที่อยู่ ส่วนที่2คือวันที่ ส่วนที่3คือคำขึ้นต้นนะคะและส่วนที่4คือเนื้อหา นะคะเนื้อหาตรงนี้นะคะที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเนื่องด้วยดิฉันต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดกับบิดาและมารดา ไม่สามารถมาโรงเรียนได้จึงขอลาหยุดเป็นเวลา3วัน ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 มิถุนายน 2564 เมื่อกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วดิฉันจะมาเรียนตามปกติตรงนี้คือเนื้อหาที่จะเปลี่ยนแปลงเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะคะแล้วก็คำลงท้ายก็ยังตรงกับวันที่นะคะ แล้วก็ชื่อผู้เขียน และคำรับรองของผู้ปกครองนะคะนี่คือการเขียนจดหมายลากิจค่ะ ในเรื่องของการเขียนจดหมายนะคะก็จะมีข้อที่ควรต้องปฏิบัติกันนะคะก็จะมี 1. การเขียนตัวบรรจงเพื่อให้อ่านได้ง่ายสะอาดไม่มีรอยลบขูดขีดค่านั่นเองค่ะ ต่อไปอันที่2ใช้คำที่สุภาพให้เหมาะสมกับการเขียนจดหมายถึงครูนะคะข้อ 3 กระดาษที่ใช้นะคะจะต้องเป็นสีที่เหมาะสม ไม่เป็นลวดลายนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายข้อ 4 ซองจดหมายนะคะที่ใช้จะต้องเป็นซองจดหมายที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในการเรียนในครั้งนี้นะคะ การเขียนจดหมายถึงครูนั้น เราสามารถแบ่งออกเป็น2ชนิด นั่นก็คือจดหมายลาป่วยและจดหมายลากิจนะคะ ถ้าเป็นจดหมายลาป่วยนะคะ เราจะส่งจดหมายลาป่วย วันที่เรามาโรงเรียนนะคะ ก็คือเราป่วยไปแล้ว วันรุ่งขึ้นที่เรามา เราถึงค่อยเอาจดหมายมาให้คุณครู เพื่อให้ครูทราบว่าที่เราหยุดไปนั้น ด้วยเหตุอันใดนะคะ แต่จดหมายลากิจนะคะ เรารู้ล่วงหน้าว่าเราเนี่ยจะไปไหน จดหมายลากิจนั้นจะต้องส่งก่อนที่เราจะหยุดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในการเรียนการเขียนจดหมาย มีทั้งจดหมายลากิจและจดหมายลาป่วย เราก็คงจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ